ยายแหลม ยืมเงินนะยืมเงินน่ะไปให้ค่ารถเพิ่นนะ ยืมเงินจากพันกัน
เจริญเจริญร่ำร่ำรวยๆเด้อ
เฮ้ยเจ้าเคยเป็นพระบ่
บ่ค่ะ
บ่
แล้วลงหันน่ะนอนหลับอย่างเดียวแล้วมันบ่ได้ที่แล้วก็นอนตัวบัดนี้
เออ เออ
นอนมันจะตื่นอยู่ได้ เสียงคนแซวแซวแซวนอนมาผู้เมียเกิดกันแม่นรถดึงกัน
ไปเรื่อยไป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 
ฟังลำเพลินแล้วมันสะเวินหัวใจ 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 ฟังลำเพลินแล้วมันสะเวินหัว ใจ
แมวล่าแมวล่ามาแล้วมาแล้ว สวีรัตสวัสดีครับ โอ้ สดสดพี่น้องนี่ยังอยู่หม่องวัดพระธาตุปุ่งดินสอ ตั้งแต่ตีห้าจนฮอดเดี๋ยวนี้แล้วครับนี่ เมื่อเอารถพี่น้อง เหลือขั้นสุดท้ายครับนี่ <laughs> เออ โอ้ยเหือขึ้นข้อละไผก็ได้ เมืองเอาโลกครับนี่ดินร่วน โอ้ย ดินร่วนปลูกปลูกข้าวโพด ทั้งลมทั้งเละ ฝนมากกระนำช่วงเกือบตีสามครับ รถไถ นะครับไปตามรถไถ มารถบ้านติดเบิดสุขันเลยรถหกล้อเฮาติดเบิดสุขันทั้งรถ กงไว้แหลมทั้งรถนมโจติดเบิดตัวเฮาได้อยู่เอาในส่วนส่วนของนะครับส่วนรถหกล้อได้ดึงกันเอาแต่ว่าบัดนี้รถบัสหาขั้นออกมาไว้ครับ ได้ไปหาหลวงพ่อ หลวงพ่อโทรหากรรมการ นะครับใส่รถไถต้องขอบคุณรถไถนะครับมาซอยขอบคุณเจ้าของรถไถหลายๆนะครับเด้อ นะครับมาถือว่า support ดูแลทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง นะครับตอนนี้ที่สี่โมงแล้วครับบ่ทันได้ออกจากบ้านงานอยู่ ยังวะ แม่มเป็นไงเฮา บัดนี้
ไอ้โดมมันอาจจะมีน็อตจุดตัวกลางบ่ครับมันบ่ติงไอ้โดม
โอ้
นี่น็อตอยู่กลาง
มันค่า
เสียเสีย
โอ้ต้อง
เพิ่นถามว่าเขามาเก็บทุนห้องชั่วโมงเลยไปเรื่อยอะไรไม่ใช่ข้าวแน่
ขุด
คัดห้องเจ้าละ
ตัวนี้หาหมองกออันบ่ หาหมองกออยู่ครับนี่กำลังงัดตัวนี้ออก
ยายโดมมันมีตำแหน่งอยู่เบียดนี่
งาไว้ซื้องาไว้ซื้อจะบอก
โอ้
เบิ่ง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 มันมีเดือยยังอยู่กลาง เออ
กลัวสิได้กลัวสิได้ไปครับนี่มื้อแรกยังทำการแสดงอยู่ครับอยู่อำเภอบ้านไผ่บ้านเก้าน้อยอำเภอบ้านไผ่ครับจังหวัดขอนแก่นเรายังทำหน้าที่เหมือนเดิม นะครับมื้อแรง ไปพ้อกันคือเก่าครับ
น่าสิมาอยู่รถไหม
ฮะ
มัน
ว่าจะมาอยู่
มาสิมาอยู่รถมันนอนกระเตือน
ครับโอ้น้องหัวเตือน
เออ
โอ้
นี่ที่มาอยู่รถพยาบาล
อืม
เพื่อนอย่ามากอดคอนี่ไปหาอยู่รถซอยเพื่อนน่ะ
โอ้ พลังไหมส่งพลังไหม เออ
เขาจะว่าเอาหมูใหญ่ๆมาแต่บ่ว่าท่าน
เออ
เอาคนใหญ่ๆว่าท่าน
เอาใหญ่มากก็ได้เอาใหญ่มากอีหลี
ก็ไปปลูกบักใหญ่แล้วมาอยู่
โอ
คนละใหญ่
้
เน้นใหญ่ๆนั่น
ไปหมุนเห็นไหมผมไปหมุนคว้างนั่นเขาจะได้ไปเขาจะเขาว่าได้ไป
แม่นี่น้อยใหญ่เป็นย่านนาสิมุดลงไปเด้
ไปลี เอาไปไปหมุนไปหมุนให้เพิ่นได้ไปมา
เออ หาหมองอยู่ครับโอ้ บ่พอเลยบ่ไอ้ดม
ได้แล้วได้แล้ว
ไป เอา เจ้าของรถครับนี่พยาบาลมาน่าใช่ครับ เจ้าของรถบัสคันสุดท้าย
ทุกงานต้องเป็น
กระถอดกระจังไว้เลยครับนี่เขาจะถอดกระจังออกมันสิมีอยู่ข้างหน้าก็
สุดท้าย
จุกจุกหาก็ไม่เห็นครับ
เออ แม่นครับรถอื่นอยู่กระจังนะมัน ถอดหาไม่เห็น
มามาสัตว์เอาเนี่ยสัตว์หมุนเนี่ยเอาเข้าไปเลยนั่นนั่นเข้าไปหัน
ห่างเด้อ
เอาเส้นเดียว เอาเส้นเดียวเส้นเดียวเอาเส้นเดียวครับ ครับ นี่เด้นี่เด้ผู้เมียนนั่น ผู้เมียนเก้าอี้อ่ะ
ต้องมาขึ้นบนตัวนี้
นี่ผู้เมียนเก้าอี้แล้วนะครับ
ไอ้นี่ตลอดเด็กบนตัวนี้
นั่นน่ะเก้าอี้วัดจ้ะนั่น
ผู้กองไอ้ตัวนี้ผู้กอง
เก้าอี้อยู่นี่แล้วย้อนเราเด้ เดินหน้าอีก เดินหน้าเดินหน้าไป เด้ เฮ็ดจนแล้วไหม ไอ้ ตัวล็อก ดึงยาวดึงยาวเลย สายยาวสายยาว เมื่อเช้าดีกลัวรถจะจะเบียดแกอยู่
มามาไอ้มา
บ่ขาดดอกสลิง
หาหมองเกาะอยู่ครับนี่หาหมองเกาะอยู่ โอ้ ขั้นสุดท้ายครับนี่ ใช่บ้านเพิ่นก็มาดูแลอยู่ครับขอบคุณเด้อทางคณะกรรมการ วัดพระธาตุปุงดินสอครับอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา
เอาหมอนมาหมอนมาหมอนมา
เอาเงี้ยดมออกมา
หมอนมา
พ่อใหญ่มานะใช่เจ้าของรถครับครับเอง เออลุยเองเลย พยาบาลสุดรอ มาเด้อมาเด้อ ไปเด้อปูเด้อไปไปไป คันสุดท้ายแล้วไปไปแล้วครับไปแล้วไปไปไป โอ้ โอ้ หลอกพี่แล้วไปไปไปเอาเรื่อยๆไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยไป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  ไป โอ้ ส่วนที่ไปได้ครับสิบโมง หนึ่งนาทีพอดี ติดทุกคันไหมพี่น้องครับรถเกือบยี่สิบคันมึงเอาที่ล่ะ ติดทุกคัน พากันลากกันพากันดึงกันตั้งแต่ตีห้าครับนี่ พูดหน่อย ทั้งรถหกล้อทั้งรถปิกอัพ โอ้ ขอบคุณเด้อที่มาดูแลกัน ครับขอบคุณเด้อคุณพ่อคุณอ้ายคุณพี่ทั้งหลายขอบคุณที่มาดูแลกัน เราก็จะส่งค่าน้ำมันครับครับสวัสดีครับผมโอ้มื้อนี้ไปบ้านไผ่ครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากที่มาดูแลช่วยเหลือกัน
ยิงยาวเลยเนาะ สอง
เออโอ้
สองชั่วโมงกว่าๆก็ถึงแล้ว
ครับผม
มันไปบ่ไกลดอก
อ่ะ ใครแน่แต่ว่าบ่ไก่มานี่ละ
วันนี้คืนนี้ไปแสดงกันไหนอีกเนี่ย
คืนนี้เล่นอยู่บ้านไผ่ครับ
โอ้
อืมอยู่บ้านไผ่
เนี่ยนึกว่ามันสิบ่สูงเมื่อวานนี่ก็ได้
ครับครับ
โอเค
เดี๋ยวไปหาค่า กาแฟเอ็มร้อย ให้รถไถมันก่อน นะครับ โอ้พี่น้องครับนี่ ไม่ได้รับไม่นอนเลยเท่าเดี๋ยวนี้ครับไม่ได้นอนจักงีบเลย เพราะว่าเมื่อคืนกำลังสิเคืบนอน นะครับช่วงนั้นลงจากเวทีแล้วเราไม่ลงมาแล้วก็เกือบ นะครับ กำลังสิมานอน ตี ตีสองไปกำลังสินั่นบัดนี้ตีสองสี่สิบฝนมาห้ำบัดนี้ ห้ำก็ต้องรอมึงฝนบัดนี้แล่นอันนั้นอันนี้ วันนี้ ฝนเศร้าแล้วบัดนี้ต้องมาเตรียมทีมงานอีกครับบัดนี้ เตรียมทีมงานแสดง ไม่ ดับมาเลย มิชลินน้อยนี่ สิบโมงพอดีครับเนี่ย
ก็เลยงาออกมันพังเขาเลยไปเฮ็ดให้ไหม เขาเลยแสดงเขาเชือก
เฮ้ย
ครับผม
ออกมาได้บริสุทธิ์แล้วครับบัดนี้ เมื่อคืนก็มีการแสดงงานแสงสีเสียงอยู่หม้องนี้แหล้วครับนี่ สาธุลูกหลานหลายเลยครับบัดนี้ เดินทางไปคณะแล้วบุญมาวาสนามี จังเสียมาล่ำ ถวาย ฉลอง เพียงในพระเยหวัง
ไปเข้าห้องน้ำมาได้ไหม
เออ
ไปเข้าห้องน้ำ
รับอย่างเดียวบ่รู้ว่าเขายังเกิดยังขึ้น
แล้วลงหันนอนหลับอย่างเดียวแล้วมันบ่ได้ที่แล้วก็นอนตัวบัดนี้
เออ เออ
นอนหัวแต่ตื่นอยู่ได้ เสียงคนแซวแซวแซวนอนมาผมเมียเกิดกันแม่นรถดึงกัน นอน
นอนตื่นแล้วก็กินอย่างเดียว
กินแล้วก็กินตามหน้าที่เจ้าของแล้วแล้วคือนอนเลยแล้วแต่นอนแล้ว
นอน กิน เออ
รถไปดอก
ชีวิตฝากไว้กับโซเฟอร์พวงมาลัยอย่างเดียว
เอาแต่สิพาไปใส่
โอ้สันบ่ปวดฉี่วันนี้เลยบ่รู้ว่ารถเขาดึงกัน
บ่ลูก บ่ลูก ปวดปวดเหี่ยวเมียขึ้นรถแต่เขาเอาเขาเขาจะตำบักหุ่งหอมดังไม่ลูกกันกินแล้วจะไปเหี่ยวเด้ กินแต่กัน
โอ
เขาจะตำบักหุ่งมา
้ โอ้กินแล้วติอันนี้กินแล้ว
กินแล้วตำบักหุ่งกับแกงไก่กินไปแล้ว
ว่าลูกนี่ยินลูกย้อนหิวสิตินี่
มันถือกินหอมเลยลูกขึ้นไปเด้ จะยังกินเขาเราก็เลยไปของน้ำเลยจะว่ากินรถบัน
คักเนาะ เออเออ เอาเอาโอเคไม่หวังรถกงกันนี่ยู่กันได้ครับนี่ยู่กันครับ สลิงดึงกันได้นี่รถกงเข้าก็ได้ อืม เอาที่ล่ะมา ครับเดี๋ยวส่งค่าน้ำมันเพิ่นซะ
ถามมึงไปถาม
ใส่ค่าน้ำมันเพิ่น สองคัน
ไปรถอะไรเอ้ยย่างไป ถามอัน
เดี๋ยวล่ะสู้
นั่นละมึงกำลังกรรมการเพราะยังเสียสูงมุ่นน่ะ เราเป็นพยาบาลไว้เนาะ
เอ้ยท่านพ่อผู้ใหญ่ครับผม ท่านพ่อผู้ใหญ่เนาะครับเนาะนี่เนาะ ขอบคุณหลายๆครับผมขอบคุณหลายๆครับเมืองแย่ง ลูกเต้า มาเมืองแย่งที่มันสาวนาเวียนแพง
ครับผม
นะครับกาเลยสิว่า ค่าน้ำมันน้ำมัน
ครับไม่เป็นไร
เพิ่นเอาจังไดครับ
ครับไม่เป็นไรไม่เอา
หื
ไม่เป็นไรไม่เอา
อีรีบ่ครับเนี่ย
ครับ
โอ้ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเอาค่าเอ็มร้อยให้โชเฟอร์ทั้งสองคันเนาะ ครับอ่ะ ให้เพิ่นจัก พันหนึ่งเนาะ เพิ่นบ่เอาเด้แต่เฮาอีกส่ง น้ำใจให้เพิ่น เพิ่นบ่เอาไหมสุดยอดป่ะเจ้าใส่เพิ่นอยู่จักพันหนึ่งอยู่
สินน้ำใจ
เออ เออ เพิ่นมาดูแลหมอลำดีให้
พี่ลมพี่ลม เอาแกเบอร์สิบอยู่ไหน ฮะ เอาแกเบอร์สิบมาขันตัวนี้ให้เพื่อนก่อน
นี่ล่ะ เฮลี่เฮลี่เปิดรถในเฮลี่ โอ้ยนี่ดิ ไปรถเอาสตังค์จักบาทนี่ เพิ่นบ่เอาจักบาทไหม บีให้เพิ่นบ่เอาจักบาท บ่ก็สิมาเอาค่าเอ็มร้อยให้เพิ่นละนี่ก็ได้ เออก็จะให้เพิ่นพันหนึ่งพุ่นละ เด้อเพิ่นละดีให้ แต่ว่าไปล่ำบ้านไหนเพิ่นก็จังซี่ล่ะ น้ำใจหลายนะครับเพิ่นมาซอยหมอลำหรือตูนหมอลำ แต่เฮาก็ต้องมีน้ำใจเพิ่นเนาะเขาเอิ้นว่าใจแลกใจไป เออ ใจเพิ่นใจโตใจเขาใจเรา เออเอา เออ ยืมพ่อแหลมบ่ เดี๋ยวก็สิวุ่นวายอีก ยืมพ่อแหลมมาติ นี่ลิ ไปแม่ไปยืมพ่อแหลมมาให้ <laughs> ไปเจ้าถือเจ้าถือกล่องมาไปยืมพ่อแหลมในบ้านลุงโจมายืมเงินพันหนึ่งค่ารถไถบ้างสิ
เออเอา ไปกวนไปกวนคนกัน
อ๋อ อ๋อเดี๋ยวไปหาแล้วเด้อนี่
เออเออ
เดี๋ยวเปล่าเนี่ยจับกล่องตัวนี้เดี๋ยวจะเอาเงินไปเพิ่น
เออโอเคโอเคโอเค โอเค ไปกันครับพี่น้อง
ไปที่ละ เอากล่องไปที่ละ ปลูกเลยเด้อ
เออ
ปลูกเลยเออแล้วสิ
เออเออ กวนผู้เฒ่ากัน ไปไง ไปไง ผู้เฒ่า ยายแหลม ยืมเงินนะยืมเงินน่ะไปให้ค่ารถเพิ่นนะ ยืมเงินจากพันกัน บอดบ่อยู่บอดบ่นอนบ่ทันตื่น ยืมเงินไปให้ค่ารถแกเพิ่นไถเพิ่นแหน่ พันหนึ่งยืมพันหนึ่ง เอาไม่ให้หนุ่ยไปแล้วติ รถมาถากมาไถแม่รถไถหน้าไงมันมาดึงรถบัสรถไอ้ ยืมเงินจากพันเนี่ยบอดบ่ทันได้ตื่น พอพันบ่น โอ้ โอเคเดี๋ยวมาคืนให้เด้อ ครับได้แล้วครับ ฮะ ครับ อีพ่อแหลมนะให้มาพันหนึ่งแล้วครับเนี่ย ทำท่าไปยืมเหล้าซื้อๆได้มาพันหนึ่งแล้ว เว้ย บอกว่าบอสพระท่านเด็ดตื่น ยืมเงินจากพันเนี่ยมาแต่ว่าเราสิวางเนี่ยนะกันเราหูจักเราสิว่าจมเหมือนข่อย
เดี๋ยวจะเอาน้ำบัตรให้เด้อ
โจมาโจคุยกับพ่อพ่อผู้ใหญ่หมู่ไหนครับ หมู่สิบห้าพ่อ
เอาเอานี่กุญแจกุญแจกุญแจ
ครับผม สายงานเดียวกันเนาะ
เจ้าไปชิม เจ้าไปชิม
ไปกวนไปให้แหลมเหรอ
ไหนพี่แหลมอยู่ไหนพี่แหลม
โอ้ยผมไปกวนเราในโรงทำท่าอยู่เมื่อเราหันพันหนึ่งเราสิจมให้เขาอยู่นี่
บริหารเกี่ยวกับค่าจ้าง สามร้อยครับลูกน้องกับสามร้อย เราเรียกว่ามาสองแสน ไม่ได้คือเสมอตัวคือได้คือเลี้ยงทางให้ลูกน้อง คนมันหลายเพราะว่าคนมันหลาย ต้องกินนี่เราครับเนี่ยต้องกินตลอดสามคาบสี่คาบเพื่อน ดูแล
ครับขึ้นได้หมดแล้วครับพี่น้อง
บัว
ด้วยความร่วมไม้ร่วมมือจากท่านพ่อผู้นำเพิ่นนะครับเพิ่นเอารถสองคันเลย รถไถสองคันครับนั่น พยาบาลเพิ่นเอารถมาดึงให้ โดยโดยไม่
ก็อยู่บ้าน ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สิบห้าบ้านโป่งดินสอพ่อใหญ่พ่อใหญ่ทินเนาะชื่อจริงๆพ่อพ่อใหญ่
โดย นี่ครับโดย พยา ครับ
พ่อใหญ่ทินนะครับสยบ
พยาบาลเว้ากันครับ
โป่งดินสอหมู่ที่สิบห้าขอบคุณหลายๆนะครับเด้อโอกาสหน้า หวังว่าจะได้พึ่งพาบารมีนะครับผม
ครับพ่อผู้ใหญ่ครับขอบคุณครับ น้ำบัตรนะครับมีอะไรก็กินลิงหาเลย
เพิ่นเอามาซอยครับรถมาซอยโดยบ่คิดค่าเนาะครับ ดีมากครับเลย
นี่แหละที่ว่าน้ำใจน้ำใจ
แต่ว่าอันคิดค่าเงินค่าพญาแหลมยังไงนี่ยืมแล้วมาพันหนึ่งนี่
เดี๋ยว จะไปเรานอนหลับอีกพวกเรา
นอนหลับไปปลุกเราเหรอเรา เราห่วยมาหยาม
แสดงว่าว่ากันไปหามวยมาขึ้นเนี่ยนวดนี่
โอ้เดี๋ยวเราเล่าอีก
เออ
ไปมวยมาขึ้นครับพ่อครับขอบคุณมากครับ
ไปมวยมันขึ้นนี่นะ นี่นะพันหนึ่งนะ
มี
เฮ็ดจังได
เจ้า
ไปปลุกอ่ะ ปลุกยืมมา
เราสิท่า
พันหนึ่งมาให้ค่ารถไถ
ไม่หลับคือ
เอาบอลรับผิดชอบเอาเอา
เออ
เอารับผิดชอบเอาตัวยืมมาเลยไหมบอกว่าบอสบอกว่ายืมไหม
โอ้เดี๋ยวเราหันใจแหลมเลยตัวนี้
เออ เอา
โอ้
รับผิดชอบเอาตัว
นี่นี่ปะนี่เดี๋ยว
เสียได้ก็เฮ็ด
เสียไปว่าในปะนี่
เสียได้ก็เฮ็ดตัว
โอ้
บอก
เราก็สิว่าให้ข่อยสิปะนี่
บอกไปยืมไหม
เดี๋ยว
เอาไปขึ้นเอาไปขึ้น
เราไปหอดเราเรานอนเลยมั้ย
นอนอยู่หั่นนอนคุกคุกตัวกักอยู่หั่นล่ะ
แม่จะไปว่าได้ปะนี่
ลุกเอาเลยเหรอ
เออ
ไปไปไปบอกเขาเถอะ
เอา เอา ถึกด่ากับงานนี่แหละข่อย นี่ล่ะยายแหลมนี่ล่ะ พอ โอ้ย พี่นี่เรามาหาเจ้าที่บ้าน เรามาหาเจ้าเรามาในบ้าน เอ้าผมบอกว่าจะไปเดือดร้อนแล้ว โอ้ยเรามาหาเจ้าที่บ้าน โอ้ย บ่ผ่านเลยว่าแต่รี่ไหม โอ้ยเอาเอาเอา
มาบอดบ่อยู่
เออโอ้ยก็อยู่แถวนั้นแหละ เอา เอาท่านโอ้ย รบกวนซื้อตัวนี้ โอ้ย อืม กำลังนอนหลับที่บ้าน
โอ้ยก็นอนแล้วเนาะ
บ่ เอาบ่ ยายหนุ่ยไปแล้วบ่
ไปแต่เช้า
เอาเราขี่รถเราเราขี่รถยังไป
ไปน้ำไป ไปพอด
อืม เออเออ เอาพอโอ้ยไปยี่ลี่ก็ได้เดี๋ยวไปว่าไอ้พอยี่ลี่บากก่อนนี่ โอ้ยผู้เฒ่านอนหลับดีๆจังได้ไปหาปลุกกันเนาะ เงินอีกแล้วเว้ย แล้วเนาะหลับดีๆจะได้ไปหาไปกวนผู้เฒ่านั่นก็ได้ โอ้ย
เราว่าจังได เราว่าจังได เราบ่จม
ไปหากวนเราไปหาแจ้งเรานี่ก็ได้โอ้ย
เราว่าเราว่าได้บ่เนี่ย เราว่าแล้วเราบ่จมจ้ะ
เรานอนอยู่ดีเนาะเจ้ามื้อเอาดอยเล่าเลยมื้อแลง
เอา เราว่าบ่มีเงินเนาะ
เจ้ากระแป้งใส่นั่นแน่ครับ
ว่านี่ตำกุ้งเสียดายเดียวให้เขาต้องกินมันหมดเลย
แกอะไรบ่
ใช่ล่ะ
ตัวเพื่ออยู่แกอะไรแน่บ่เฮ้ยอยู่นานนั่นดิ
โอ้เพิ่นไปเล่นมวยดิเมื่อคืนนี่ เอาไปแล้วเราไปเล่นมวยดิเมื่อคืน ปาเกือหมันมวย ปาเฮาเอาจัดตัว
เดินทางทุกคนก็ขึ้นได้หมดแล้วทุกท่านแต่ว่าปลุกเอากันเห็นเหมือนทุกคนเด้อ สำคัญที่สุดนอนอยากใหญ่ในวัดแม่นหมด
มีดิ ไปล่ำมือนั่นอยู่อุบลพี่น้อง
แต่ตั้งมาท่านรถกันนี่
หลวงพ่อโทรมา ลูกน้องเจ้าตกรถผู้หนึงปะนะ
หลวงพ่อโทษน้ำ
มันนอนบ่ตื่น
โอ้ย
ซุมหมู่เงินว่าบ่บ่บ่อยู่ข้างกันไม่ว่าปลุกกัน
คนใกล้กันมันต้องเบิ่งกันนี่อยู่ไปน้ำกัน
เออ
ต้องรถบัสเลยแล้วมันสิตกรถ
ส่งแดนเซอร์นี่แล้ว
บักหลายเด้ออยู่นี่หั่น
อืม
อยู่ในวัดบักหลายเลย
ป้าท่านประธานไหม
เอา
ท่านประธานสมหวังไหม
เป็นไงครับ
เออ
รถบัสได้บ่ได้ก็สิปิดงานเถอะนี่
โอ้ปิดงานป่ะครับ
กำลังรอนางสิปิดงาน
โอ้รอนี่รอปิดงานดิ
รอรอปิดงาน
โอ้
ต้องบอกเด็กน้อย เพราะว่างานกันแล้วแล้วฝนก็ตกแล้วแล้ว
เอา
เดี๋ยวเราปิดงาน
ขอให้ประธานที่เคารพจนปลอดภัย เอา
กินอย่างเดียวเนาะประธานไหม
กินแล้วครับประธานกินกินแล้วไม่ได้จะปิดงานมานี่อิ่มก๋วยเตี๋ยวก็อิ่มแล้ว นึกรอบปิดงานมานี่
รอยังมาเนี่ย
รอบปิดงานแล้วกัน
รอบปีงานเลยครับว่า
อ่าปวดโพเนาะ
กินก๋วยเตี๋ยวไม่มีน้ำ
อันนี้ยังนี่อันนี้ไม่ยังนี่ อันนี้รองประธานบ่เนี่ย เลขาโอ้
นั่งหลังเรียกขา
โอ้เรียกขา
แต่ว่าอันอันเด็บอยู่หูมาหวัง
อันนี้ย่องอย่างเดียวนี่ สายย่องอย่างเดียว
ย่องจะได้เงิน
ย่อง
ย่องครับย่อง
ย่องเอาขอบคุณบ่เนี่ยอันนี้เดี๋ยวเพิ่นมันซื้อเมื่อวาน
โอ้ค่ะ
เพิ่นโอนเงินใหม่สามร้อยคอยให้แล้วนะ
ให้แล้วค่ะให้แล้วขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ
อืม
เมตตาสงสาร
เออ
มาไม่อย่าบังมา
อ้าวมามาย่องมาย่องมาย่อง
เอ
ไม่ย่องบอดมา
ย่องแม่ย่องบัดนี้เขาเจ้าให้เงินไหมเขาเจ้าโอนเงินมาเที่ยสองเที่ยแล้วสายย่องไหมนี่ไหม
ย่องย่อง
เออคน
ย่องย่อง
สิย่องวางได้จังสิย่อง
น่าเห็นว่ามันคนละสาย เจ้าสายกินไหม
สายกินกับสายสายสายย่องเนาะ
เอออันนั้นสายปากหวานไหม
ขันไม่กินสูตรตายพวกนี้
นั่นเห็นว่า
ย่องคนบ่เปลี่ยนบ่จังสิย่อง
สังก็จะโอนก็โอนมาให้กินจังซี่นะโอนมาให้พ่อใหญ่หวังกินโอนมาให้พ่อใหญ่ลี่กินจังซี่
แมนแมน
เออกินซอยจุกินจนตับจังซี่มันก็ละอย่างเจ้าสิไปย่องมันก็ละอย่างนี่อันนี้เขาสายย่องนี่ เพื่อน
เจ้าลืมพัดลมเจ้า
ฮะ
เจ้าลืมพัดลม
เขาเริ่มมีใช่ไหม
เนียบอยู่หันเนียบอยู่หัน
เอาขอบคุณเพิ่นแล้วบ่
ค่ะโอ้ย
เออโอ้
ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อผู้เอาโอน
ย บ่สิว่าได้เงินแล้วก็คือนั่นนั่นหมู่จะควบเนาะก็สิว่าตัว
อยู่
เออ
เห็นเพิ่นสิดอกบ่ว่าสิลืมบุญลืมคุณเพิ่นดอก
อืม
น้อยบ่หลายก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ
อืม
ใส่ใจจริงเพิ่นมอบให้ให้เจริญเจริญเจริญร่ำร่ำรวยๆเด้อ
เฮ้ยเจ้าเคยเป็นพระบ่
บ่ค่ะ
บ่จะสั่นเจ้าบวชเจ้าสิบวชพระหรือสิบวชซี่
บ่กล้าบวชดอกย่านเขาเอิ้นหลวงเจ หายางวินบาทไปนำทางว่าจะเอามันบ่ดองเจมื้อนี้บ่สิว่า
อย่างเขาว่าหลวงเจ้
ค่ะ
สิห่มขาวหรือห่มเหลือง
ก็สิห่มเหลืองหั่นตัวเนาะ
อืม
ดาวมีได้อะไรเอาไปไม่ออกว่าสิว่ามันบ่ดวงเจก็สิว่าเนาะ
อืม ปวดโพเนาะในนอนอย่างงี้ไปแล้วนี่
ก็ได้นี่ล่ะก็เที่ยวนั่งอยู่นี่ล่ะก็เบิ่ง อยู่นี่ล่ะบ่ทันได้นอนขึ้นรถจังสินอนว่าซั่นน่ะ
อืม
เพิ่นก็เอามาให้ก็ดีใจอยู่ดอกค่ะขอบคุณหลายๆเด้อบ่น้อยบ่หลายก็ นั่นใส่ใจจริงเพิ่นเนาะ
อืม
จะได้ดวงหลายๆดอกพี่น้องเฮาก็เงินทองหายากซุมื้อนี้
โอ้
ส่ำใดก็ดีหมดนี่ล่ะ
อืม
ได้อย่าบอกพี่บอกน้องมาอยู่ดอก แม่นฝนตกฟ้าร้องแม่นสิฝนแล้งเดือนโรคระบาดหยังก็ช่าง
อืม
ปากหวานกับปากแปรก็สิเฮ็ดคลิปให้พี่ให้น้องได้หัวเราะได้อันนั้นคือเก่าล่ะบ่เป็นอุปสรรคดอกพี่น้อง
โอ
เออ้บ่เป็นอุปสรรคสิ
เอาเข้าบ้านวันที่สิบเจ็ดว่าไงก่อ คือว่าไงก่อคือว่าลงทุนคักลงทุนแหน่ติ
ลงทุนตั่ว
ป๊า
จั่งใดก็บ่รอดแท้ล่ะ
ด เอาอีหลีเลยนี่
เอาแท้แล้วบัด
ผู้ใดสิเป็นผู้แต่ง
ฮะ
ผู้ใดสิเป็นผู้แต่งหน้า
มีอยู่หั้นล่ะ
ป๊าดสิไปเช่าชุดอยู่ไสก่อ
ก็สิแต่ง มีอยู่หั้นล่ะถ้าเบิ่งเอาโลด
ป๊าด
ข้อยลงทุนข้อยลงทุนให้ปานนี้ เจ้าก็ต้อง
ป๊าดสิไปลงทุนเช่าชุดมาให้หนุ่มโจ้พะนะ
ต้องยอมเดะหัวหน้าหัวหน้าก็ต้องยอมให้พี่น้องก็เรียกร้อง
ว้ายบ่ทันได้ว่าบ่ทันได้ว่า
หยังบ่หยังก็ช่างเพราะว่าข้อยได้ ได้ลงทุนให้ปานนี้แล้ว สิมา ด้วยหน้าด้วยหลังบ่ได้เดะ
อืม คักเนาะ
สิไปใส่ชุดไปฟ้อนมันบ่ได้ดอกมันนั่น มันบ่ได้มันบ่ได้
ไม่เช่าย่องแล้วไปถึงเดินทางเลย
ไป
เอ้าเดินก็จั่งเดินแหน่ก็เว้ากันแหน่เนาะ
ย่องครับย่องแน่ต้องกระไดย่องไหม
เพิ่นน่ะ
ฟ้าวจนฟ้าวยังบ่ยังหยังเด้พี่น้องฟ้าวอยากไปหากินเด้ มันอาศัย
เอาสายกินเนาะ
อาศัยไปโรงทานไปหากินบ่หั้นบ่ได้ฟ้าวเด้
ลงทางเขาจะปิดก่อนนะ
พ่อใหญ่ลีนี่ฟ้าวหลายเรื่องกินนี่บ่
เอา
ไป
ต้องห่วง
สายกินนะ
มาแล้วเสียบีปากหวานกับปากเปีย ตื่นแล้วบ่เจ้ายี่สิบสี่ชั่วโมงได้นอนคือกันกับหมอลำทำหมอลำน่ะ
สวัส สวัสดีเสี่ยบี้ค่ะ
เด้งขึ้นมาได้ก็สิเรามาเมียนตลอดเลยเราหลับเรานอนมาซั่นเด้
เสี่ย
บ่รับบ่นอนหรอกไปทุกช่อง
<laughs>
แม่นอยู่ไป
ไปทุกช่องเลยนี่
ไปซุกซ่องไปสู่คณะเด้ไปโพพุ่นโพ
เออ
เออ
พี่สังเกตเด้อพี่น้องอั่น
เออไปขับโพขนาดนั้นขับโพขนาดนี้ติ
ไปโพคณะนั้นคันสังเกตตัวจริงแล้วสิเป็นพูนสูงสูงโปร่งดอกจมูกโด่งขาวจั๊วะ
ติดดัง
อืม
คัน
ที่ไหน
คันผู้สีอุ่มสุ่มมัน ทิดอุ่มลุมมัน บ่แม่นเด้อตัวปลอมนะ
อืม
ตัวแท้เนี่ย
คันตัวแท้สูงขาวโปร่ง
สูงขาว
สูงขาวนี่มือเหี่ยวดอก
ปากหวาน
โอ้ร่างบาง
ร่างบางสูงขาวยาวอาลาด
ปากหวานกับปากแปร
ค่ะ คันไปเห็นหน้าเวทีมองหันมองนี่คัน ผู้ใหญ่เป๊ะๆสีอุ่มสุ่มนั่นบ่แม่นเด้อพี่น้องเด้อบ่แม่นเสี่ยบี้ตัวจริงนั่น
ปะเฮาตัวเดินทางตัวบัดนี้
เอาไปต่อครับ ไปพักผ่อนซะหัวหน้าก็ได้
ลุกลุก
อืม
ต้องย่องกันหน่อย
สิบ่มีแรงเนาะโอ้ก็ญ้องแหน่
พอดีได้ไปกินข้าวข้างหน้าไปลง
อืม
โชคดี
ทางก็ดิเบิดก่อน
โชคดีจะมีโอกาสกล้องจั่งผ่านมาพี่เนาะ
เพื่อนเพื่อนเพื่อนน่ะ สุดยอดวะ
เนี่ยต้อยขอข้าวเขาอีกนะ
เออ
ฮ้วย
นั่น
ว้าวแม่
เพิ่นบ่ค่อยอยากรู้ยินปานใดดอกคันเพิ่นกับข้าวหัวหน้าเลาเป็น
นั่น
หูบ่ดีปานใดดอกเพิ่น
อืม
นอนหลับกินแซ่บนอนหลับอยู่บ่รถเขาติด
บ่บ่บ่นอนเลยเศร้าเศร้า กำลังสิเคลื่อนแม่กัน จนว่าโอ้ย
ก็ดีเดะล่ะมันบ่บ่มีไผเป็นหยังปลอดภัยอยู่เนาะ
อืม
ฟ้าฝนชลทานเพิ่นลงมาก็ให้ชุ่มให้เย็นหั้นล่ะ
อืม
เย็นอยู่
ให้ชุ่มให้เย็น
เอาโอเค
ค่ะ
ไปแล้ว มื้อแลงไปพ้อกันนะครับอยู่บ้านหยังก่อ
บ้านเก่าน้อยค่ะ
อำเภอ
อำเภอ
บ้านไผ่
บ้านไผ่
จังหวัด
ขอกอ
แม่งเขาขอก่อน
ขอนแก่นค่ะ
เออโอ
ขอนแก่นแล้วก็พ้อกันอีก
้ เอออวยพรให้พี่น้องไงเอาอวยพรให้พี่น้องคนที่กำลังเมืองสองพันกว่าคนนี่ตอนนี้นะ
อวยพรติ โอ้สองพันคนเด้อค่ะพี่น้องให้ พี่น้องก็เฮ็ดมาค้าขึ้นเด้อ ซื้อง่ายขายคล่องผู้ทำการทำงานก็ให้เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานร่ำๆรวยๆมีเงินมีทอง
โอ้บ่ดีบ่ดี
ใช้สอยอย่าขาดอย่าเขินเด้อมีหาบ่พอได้ก็ให้ได้บ่พอมีก็ให้มีค่ะ
อ่าสาธุ
ให้มีกินมีใช้
โอ้บ่ดีบ่ดี
ได้ทำบุญสร้างบุญสร้างผลามีเงินก็ได้กินได้ทานทำบุญทำทานสร้างบุญสร้างผลา
สาธุ อื
ให้ร่ำๆรวยๆให้มีชื่อมีเสียงโด่งดังขึ้นหัวหน้าสาวน้อยเพชรบ้านแพงเด้อค่ะเด้อค่ะ
ม บัดนี้จบไป สุดยอดอีหลีว่ะเอาโอเคครับพี่น้องครับมื้อแลงไปพ้อกันครับนี่อยู่บ้านเก่าหน่อยตำบลเก่าหน่อยโอ้ยหนาแม่หนาคนบ่ได้นอนหนาคนบ่ล้าง ถึงนี้เอาโอเคครับพี่น้องสวัสดีสวัสดีอย่าลืมกดติดตามกด subscribe ได้พี่น้องโอเคครับ